สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์ค่ะวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันพุธค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบนะคะให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะทุกคน ทุกคนเรามาดู วันที่เก้านะคะมือนี้เลขไหลกับบอมาพี่น้องมาเลขเด่นประจำวัน ค่ะทุกคน ใจให้เด่นสองและหนึ่งนะคะมาหกหกสามสองแปดออกป้องขาดใจอีหลีทุกคน มาเด่นสองเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันใจบ่ได้จับให้เนาะพี่น้องจับแต่หนึ่งแปดนะคะทุกคนกับหนึ่งสามสองสามจับให้แต่สองแปดบ่ได้จับนั่นแหละค่ะทุกคนวันก่อนก็วันที่แปดก็ออกป้องขาดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันวันนี้ก็มาอีกนะคะทุกท่าน วันนี้เลขเด่นประจำวันเด้งทั้งบนทั้งล่างนะคะสามกับแปดนะคะทุกคน ถ้าใครไม่อยากตามตัวเด่นหลุดบ่อยทุกคนอยากตามเลขเด่นประจำวันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ เอฟ ซี นะคะมาหกหกสามสองแปดพี่น้องเอา รุ่นต่อค่ะพี่น้องวันที่สิบค่ะวันที่สิบถ้าชอบขอให้ทุกทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้สี่และสามเรามาดูความน่าจะเป็นสี่หกหกสี่ สี่สองสองสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่นะคะ สามสี่สี่สาม สามสองสองสาม สามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสามนะคะทุกท่าน คู่ตัวเด่นนะคะสามสี่สี่สาม คู่ที่ชอบนะคะทุกคนค่ะใจมักสี่แปดแปดสี่พี่น้องมักตามใจได้บ่มักบ่ชอบผ่านค่ะพี่น้อง เลขเด่นประจำวัน พุธอยู่ที่สี่กับเก้านะคะวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะเลขสี่กับเลขเก้า เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันพุธนะคะทุกรอบในแต่ละวัน แต่ก่อนที่จะตามก็ให้สังเกตก่อนพี่น้องเลขไหลบอเลขเด่นประจำวันไหลบอค่อยไหลต่อ นะคะ เด่นแยกอยู่ที่สี่และสามเด่นประจำวันอยู่ที่สี่และเก้าเป็นสี่ สี่ สี่ เก้าติดเลขเด่นประจำวันทุกคนสี่ สี่ไม่ได้จับให้ถ้าชอบตามนะคะสาม สาม สี่ สี่ สาม สาม เก้า เก้า สาม สาม สี่ สี่ สามติดติดคู่ตัวเด่นกับทุกคน แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะ พี่น้องถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตาม ถ้าบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านเด้อค่ะ สถิติมีเข้ามีหลุดบ่ได้เข้าทุกมือบ่ได้หลุดทุกมือพี่น้อง สำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพุธใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขสุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ